สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับ ทัศนบันบันด้านกีฬาฟุตบอลนะครับ คลิปนี้มาพูดถึงความพร้อมของลิเวอร์พูลนะครับ ที่จะเปิดแอนฟิลด์เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในช่วงดึกของคืนนี้นะครับ เที่ยงคืนครึ่งตามเวลาในประเทศไทย หรือว่าจะเรียกว่าเล่นเป็นคู่สุดท้ายของคืนนี้ก็ว่าได้นะครับ เมื่อวานผมฟันธงไปแล้วนะครับ ให้ลิเวอร์ชนะ สาม ประตูต่อหนึ่ง ทีนี้มาดูความพร้อมของลิเวอร์พูลกันสักนิดหนึ่งแล้วก็ข่าวอื่นๆที่เกี่ยวข้องแล้วกันนะครับ พูดรวมกันไปในคลิปนี้เลยนะครับ ในส่วนของความพร้อมของนักเตะลิเวอร์พูลนะครับ แน่ๆเลยจากการที่ เจ เค ให้สัมภาษณ์ก่อนเกม ปัญหา สอง คนที่ไม่น่าจะลงเล่น หรือว่าไม่น่าจะพร้อมสำหรับเกมคืนนี้แน่ๆ ก็คือโรเบโต ฟิมิโนนะครับกองหน้าชาวบราซิเลียนที่เก็บ บาดเจ็บคนขาหนีบนะครับ ตั้งแต่เกมที่บุกไปชนะอินเตอร์ใน ยู ซี แอล มา ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับเตียโก้คันทาราเจ็บตอนวอร์มอัพในเกมนัดชิงคาราบาวครับ ก็ยังไม่น่าจะพร้อม ส่วนเคอร์ติสโจนส์กับนาบิเกตา ก็อาจจะต้องรอลุ้นนะครับ ว่าจะฟิตทันอย่างน้อยที่สุดอาจจะมีชื่ออยู่ที่ซุ้มมานั่งสำรองนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคนที่ค่อนข้าง น่าผิดหวังนิดนึงนะครับ ถ้าพูดถึงว่าฟอร์มในระยะหลังกำลังดี เจ เค แจ้งว่าเจลมาติปนะครับ หรือเจติปเราเนี่ยนะครับ มีอาการไม่สบาย ก็ ไม่น่าจะเสี่ยงเอาลงในเกมนี้ เพราะนั้นคู่เซนเตอร์ของลิเวอร์พูลก็น่าจะเป็นอิบราฮิมาโกนาเต้จับคู่กับเฟอร์กิฟันไดนะครับ หลังจากที่เกม เอฟ เอ คัพกับนอริชใช้โกนาเต้กับโกเมสไปนะครับ นี่คือคร่าวๆ ส่วนคู่แข่งของลิเวอร์พูลนะครับ จะเล่นวันอาทิตย์ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมเพิ่งนั่งอ่านข่าวเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ปรากฏว่า ทางด้านของเป๊ป กวาร์ดิโอลาให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของนักเตะตัวสำคัญนะครับ แล้วเป็นแผงกองหลังด้วยนั่นก็คือรูเบน ดิอาส พักยาว สี่ถึงหก สัปดาห์นะครับ เรียกว่าเดือนถึงเดือนครึ่ง ซึ่งแน่นอนครับ ไอเดือนถึงเดือนครึ่งเนี่ย มันมีโอกาสที่จะไป จนถึงเกมนัดที่แมนซิตี้จะต้องเปิดเอติฮัดเจอกับลิเวอร์พูลในวันที่ สิบ เมษายนก่อนสงกรานต์ ซึ่งหลายฝ่ายก็มองกันว่าน่าจะเป็นนัดตัดสินแชมป์ในฤดูกาลนี้ก็ว่าได้นะครับ เพราะตอนนี้สถานการณ์ซิตี้ตามซิตี้นำหน้าลิเวอร์พูลอยู่ หก คะแนนแต่แข่งมากกว่า หนึ่ง เกมนะครับ แล้วก็วันอาทิตย์นี้ต้องเปิดบ้านเจอกับแมนยูก็จะต้องขาดรูเบน ดิอาสแน่ๆนะครับ นี่คือ ของจ่าฝูงเขานะครับ ถือว่าถามว่าสะเทือนไหมก็ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าปีนี้เนี่ยแมนซิตี้มีกองหลังอย่าง เอเมริกลาปอตกับจอห์นสโตนที่ ฟอร์มเข้าฝักทั้งคู่นะครับ เรียกว่าสลับกันลงกับดิอาสอยู่แล้ว ผมมองว่าอาจจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากมายนะครับ อาจจะลดระดับความเหนียวลงนิดนึงนะครับ ก็อาจจะเป็นโอกาสให้กองแช่งได้ทำงานกันมากขึ้นประมาณนั้นแหละนะครับอ่ะทีนี้มาคุยกันถึงลิเวอร์พูลนะครับ เมื่อวานเนี่ยมีอยู่ประเด็นหนึ่งที่ สื่อรายงานกันโอ้โหต้องบอกว่าเยอะมากนะครับ เมื่อเช้าผมก็แชร์เข้าไปในกลุ่ม ในกลุ่มของลิเวอร์พูลเหมือนกันก็คือ ลิเวอร์พูลเนี่ย นะครับนอกจาก เจ เค เขาจะเปิดเผยถึง ความพร้อมของนักเตะเขาที่เปิดแอนฟิลด์เจอกับเวสต์แฮมแล้วนะครับเขาก็ยังพูดถึงอนาคตของตนเองด้วยนะครับว่า สัญญาของตัวเองที่จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับ เจ เค ก็ไม่ได้ฟันธงว่าจะอยู่หรือจะไปนะครับ เจ เค ก็พูดแค่ว่า ถ้าเขาจะต้องออกจากทีมไปนะหมายถึงว่าหมดสัญญาจากลิเวอร์พูลไปในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับในอีกสองปีข้างหน้าเนี่ย มันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เขาสร้างทีมลิเวอร์พูลมาเนี่ยสร้างเพื่อระยะยาว และทีมจะต้องดีกว่าตอนที่เขาอยู่ แน่นอน นะครับนี่คือคำสัญญาของ ชายที่ชื่อว่าเจอร์เกนคล็อปนะครับแล้วเราก็ถ้าเป็นแฟนลิเวอร์พูลรุ่นเก่าอายุ ห้าหกสิบ ขึ้นไปเนี่ยผมเชื่อว่าจะต้องทันยุคบ๊อบเพรสลีย์บินแชงรีพวกนี้ที่เขาวางรากฐานให้กับลิเวอร์พูลยุครุ่งเรืองนะครับยุค เจ็ดสิบ ยุค แปดสิบ ยุคนั้นก่อนที่จะมาเริ่มขาลงในช่วงยุค เก้าสิบ บูทรูมนะครับ จะเรียกว่าขาลงตั้งแต่ยุคสมัยของแกรมซูเนตคุมก็ว่าได้หลังจากนั้นมาคือ เสาระวันเตี้ยลงอย่างเดียวนะครับเพิ่งจะมีกราฟขึ้นมาตอนกลุ่ม เฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปนะครับ นำโดยท่านจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เนี่ยนะครับเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรแล้วก็ มีการดึงเจอร์คล็อปเข้ามา รวมถึงอาจจะเริ่มดีตั้งแต่ ตั้งแต่โรเจอร์ก็โอเคครับโรเจอร์ก็ถือว่ามีส่วนนะมีส่วนระดับหนึ่งเพราะว่าทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นมามีลุ้นแชมป์เกือบจะเป็นแชมป์ด้วยนะครับเกือบจะเป็นแชมป์ด้วยก่อนที่จะมีลื่นมหากาพย์จากเฮียเจิดไป อ่ะเกริ่นๆประมาณนี้นะครับเพราะนั้นเรื่องของอนาคตของ เจ เค นะครับสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ยังมีโอกาสนะครับดูทิศทางแนวโน้มว่าจะยังอยู่ต่อหรือไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรเพราะถือว่าไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการทีมไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสโมสรในส่วนไหนๆนะครับรวมถึงนักเตะด้วยถึงเวลาไปมันก็ต้องไปนะครับข่าวลือเมื่อวานก็มี ออกมาว่าซาดิโอมาเน่นะครับเกรงว่าจะโดนเจ้าของเนี่ย บีบให้ย้ายนะครับส่วนตัวผมมองข่าวนี้ยังไง ก็เฉยๆครับ ผมมองว่ากรณีของมาเน่กับซาร่าเนี่ย ส่วนตัวผมนะคิดว่าสื่อเขียนกันค่อนข้างโอเวอร์มากกว่าเพราะว่าคำว่าเจ้าของสโมสรจะบีบให้มาเน่ย้ายเนี่ยเพราะอะไรล่ะครับ ค่าเหนื่อยมาเน่เนี่ยแค่แสน แสน แสนเดียวหรือแสนแสนกว่าๆ ถ้าเขาจะขอต่อสัญญาฉบับใหม่ซึ่งปี น่าจะเดือนหน้านะเดือนหน้าหรือปีหน้าเนี่ยอายุก็จะครบสามสิบปีนะครับมันก็น่าจะขึ้นไปแค่ แสนแปดหรือสองแสน สองแสนสองประมาณนี้อ่ะก็ถือว่าเป็นตัวหลักถ้าจะให้เขามันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร นะครับแต่ก็เอามีการโยงไปว่า จะบีบให้มาเน่ย้ายเพื่อที่จะเอาเงินที่เหลือเนี่ยมา เดินหน้าต่อสัญญากับโมซาลาห์ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็มองว่าจริงๆ เจ เค ก็เคยพูดมาแล้วว่าเรื่องของสัญญาซาร่ามาเน่ฟิมิโน่สามประสานรุ่นบุกเบิกของลิเวอร์เนี่ยนะครับ มันจะไปหมดเอาในซัมเมอร์หน้า ก็คือปี สองพันยี่สิบสาม ใช่ไหมครับเพราะนั้นมันก็ยังมีเวลาที่จะคุยเรื่องของสัญญงสัญญาถ้าไม่ไหวก็ปล่อยถึงเวลาไปก็ต้องไปนะครับแต่ถ้ามัน มีอะไรที่คุยกันแล้วเป้าหมายลงตัวผลประโยชน์ลงตัวมันก็อยู่ต่อเท่านั้นแหละครับอย่างน้อยที่สุดลิเวอร์พูลก็มีตัวใหม่ๆที่ เติมเข้ามาแล้วไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องปรับอะไรเลยคือลิเวอร์พูลหวังพึ่งได้เลยนะครับใจถึงพึ่งได้เลยก็คือทั้งดิโอโก้โชต้าแล้วก็หลุยส์ดิอาซ เห็นไหมครับแล้วเดี๋ยวซัมเมอร์ก็ไปลุยตลาดกันต่อก็มีข่าวพัวพันอยู่กับหลายคนนะครับมีโอกาสที่จะได้เข้ามาเหมือนกันอ่ะนั่นคือเรื่องของนักเตะนะครับทีนี้ ไปคุยถึงเกมคืนนี้ระหว่างลิเวอร์พูลกับเวสต์แฮมนะครับตอนเที่ยงคืนครึ่งอย่างที่ผมพูดไปเมื่อวานว่า ถ้าลิเวอร์พูลชนะได้นะครับจะมีจำนวนนัดที่เท่ากันกับซิตี้คือยี่สิบเจ็ดเกมแล้วก็จะมีคะแนนตามหลังซิตี้เหลือหกเออเหลือสามจากหกเหลือสามนะครับเพราะว่าซิตี้มีหกสิบหกลิเวอร์พูลมีหกสิบถ้าลิเวอร์พูลชนะก็จะมีหกสิบสามประตูได้เสียลิเวอร์พูลดีกว่าสามลูกนะครับซิตี้บวกสี่สิบเจ็ดลิเวอร์พูลบวก ห้าสิบ อ่าวันนั้นถ้าแข่งก่อน แล้วลดช่องว่างเหลือสามด้วยจำนวนนัดที่เท่ากันเกมวันอาทิตย์ห้าทุ่มครึ่งซิตี้จะเปิดเอติฮัดเจอกับปีศาจแดงนะครับทำศึกแมนเชสเตอร์ ก็มีโอกาสที่ จะเกิดอาการ ขาแข็งได้เหมือนกันนะครับแล้วแมนยูเองก็อย่างที่พวกเราทราบอันนี้ไม่ได้ว่า เอ่อจะต้องมาเข้าข้างแมนยูอะไรนะคือภาพที่ผมโพสต์ไปหรือเอ่อที่ผมเอาเสื้อแมนยูมาใส่เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยนะครับแล้วก็โพสต์ลงไปในชุมชนแล้วบอกว่าโบผมเป็นเด็กแมนยูตั้งแต่เกิดเป็นเด็กผีตั้งแต่เกิดเนี่ยอันนั้นก็คือส่วนหนึ่งสีสันของการเชียร์ฟุตบอลแต่ถ้าเรามองผลประโยชน์ของแมนยูเองเนี่ยแมนยูไม่ได้ทำเพื่อลิเวอร์พูลนะครับแมนยูต้องทำเพื่อตัวเองตอนนี้แม้ว่าแมนยูจะอยู่อันดับสี่มีสี่สิบเจ็ดคะแนน นะครับตัวเองเนี่ยตามหลัง เชลซีอยู่สามแต้มแต่แม้ว่าจะแข่งมากกว่าแข่งมากกว่าก็ตามสัญญาณ สำเนียงสุพรรณก็มานี่นะครับ แม้ว่าจะแข่งมากกว่าก็ตามแต่ถ้าแมนยูชนะซิตี้ได้คะแนนก็จะเข้าไป ตามหลังเชลซีก็มีโอกาสที่จะไปกดดันเชลซีแต่ถ้าเกิดแมนยูไม่สามารถชนะหรือว่าแบ่งแต้มจากแมนซิตี้ได้ อะไรจะเกิดขึ้นครับ เวสต์แฮม อาร์เซนอล นี่ตามหลังแมนยูแค่สองแต้มโดยเฉพาะอาร์เซนอลในแข่งน้อยกว่าแมนยูถึงสามนัดนะครับปืนใหญ่ไม่มีอะไรให้กังวลแล้ว แล้วไหนจะมีทางด้านของ ท็อตแนมท็อตแนมฮอตสเปอร์อีกนะครับที่มีอยู่สี่สิบสองแต้ม ตามหลังแมนยูอยู่ห้าแต้มแต่ก็แข่งน้อยกว่าแมนยูสองนัดเพราะฉะนั้นทั้งสเปอร์และอาร์เซนอลเนี่ยมีเกมในมือมากกว่าแมนยู สองถึงสาม เกมตามลำดับ โอกาสที่แมนยูจะเพลี่ยงพล้ำเสีย top four ก็มีไหนจะมีเวสต์แฮมเป็นแมลงหวี่แมลงวันคอยป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนกวนใจอีก นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจะพูดกันในเรื่องของ เกมลูกหนังแล้วเนี่ยแมนยู ไม่ได้ทำอะไรเพื่อลิเวอร์พูลเลยนะครับเขาทำเพื่อตัวเองเท่านั้นส่วนลิเวอร์พูลเนี่ย ถ้าเกิดแมนยูชนะได้หรือยันเสมอได้ก็แค่ได้ผลประโยชน์พลอยได้ แล้วถามว่าลิเวอร์พูลจะต้องทำยังไงต่อก็ต้องโฟกัสในโปรแกรมของตัวเองครับไม่ต้องไปสนใจผมพูดมาตลอดว่าถ้า เจ เค ปรับทัศนคติของนักเตะได้ว่าเฮ้ย พวกนายต้องลงไปเล่นเกมของตัวเองนะไม่ต้องไปสนใจสกอร์ทางฝั่งเอติฮัดนะถ้าคุณไปสนใจสกอร์ทางฝั่งโน้นใจมุ่งมั่นเดี๋ยวสุดท้ายก็คุณพลาด นะครับเมื่อโอกาสมันมาแล้วก็ต้องพยายามไขว่คว้าเรียกว่าอย่างที่ผมเคยบอกนะครับในสถานการณ์แบบนี้ ทีมไหนนิ่งที่สุดทีมไหนนิ่งที่สุดนะผมใช้คำว่าทีมไหนนิ่งที่สุดเพราะว่าทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็ แมนซิตี้ในช่วง สองสาม ปีหลังมาเนี่ยสี่ปีหลังมาเนี่ยนะครับก็ น่าจะเป็นแค่ปีที่แล้วมั้งที่ลิเวอร์พูลดูจะ drop drop แล้วแทบจะไม่ได้ลุ้นแชมป์กระเสือกกระสนกว่าจะได้ที่สามนะปีที่แล้วนะแต่นอกจากนั้นก็คือก็นี่แหละครับมีแค่ซิตี้กับลิเวอร์พูลที่ ขับเคี่ยวแย่งแชมป์กันแล้วก็นักเตะ ในทีมทั้งสองทีมก็คือชุดที่เคยคว้าแชมป์มาแล้วแชมป์พรีเมียร์ลีกแชมป์อย่างลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ในชุดทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ในชุดทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่ในชุดทั้งแชมป์สโมสรโลกเพราะฉะนั้น ประสบการณ์มีนะครับประสบการณ์มีความเข้มข้นในเกมมีเพราะฉะนั้นก็ต้องมาวัดกันที่ความนิ่งใครนิ่งที่สุด บางทีมอาจจะนิ่งเต็มสิบ บางทีมอาจจะนิ่งแค่ เก้าจุดห้า หรือ เก้า อย่างเงี้ยโอกาสที่คุณจะพลาดก็มีไม่ว่าจะเป็นฝั่งซิตี้หรือลิเวอร์พูลก็ตาม นะครับแม้ว่าซุปเปอร์คอมก็จะทำนายออกมาแล้วว่าในช่วง สิบสอง สิบสาม นัดที่เหลือ สิบเอ็ด สิบสอง นัดที่เหลือ นะครับเขาให้ซิตี้เป็นแชมป์เฉือนชนะลิเวอร์พูลอยู่ประมาณสี่ สี่แต้มได้มั้งประมาณนั้นแต่นั่นเป็นเรื่องของซุปเปอร์คอมแต่นี่คือซุปเปอร์อุ้มวันธง <laughs> เพลินแน่นอนเอ้า พูดพร่ำทำเพลงโม้แรงมึงเนี่ยนะครับไปดู สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงหน่อยแล้วกันนะครับหลังจากที่ผมบอกว่ามาติปป่วยฟิมิโน่เจ็บเตียโก้เจ็บ เคอร์ติสโจนเกต้าก็เจ็บแต่ว่าไม่หนักมากนะครับไม่หนักมากคือในรายของฟิมิโน่เนี่ย เจ เค บอกได้จะซ้อมได้ในวันอาทิตย์เริ่มซ้อมวันอาทิตย์ ก็คือหลังจากที่แข่งกับเวสต์แฮมเสร็จนะครับอ่ะ เพราะฉะนั้นผู้รักษาประตูครับก็จะกลับมาใช้งานของอลิสันเบเกอร์หลังจากที่คาราบาวครับให้เจ้าหนูควินคิเลเฮอร์เล่น เอฟเอคัพให้อลิซอนลงนะครับอืมแล้วก็อลิซอนก็คงจะได้ลงต่อเนื่องตามล่าหา clean sheet ต่อไปนะครับตอนนี้กำลังเบียดเบียดกับเอดิสันของแมนซิตี้อยู่นะครับ กองหลังแน่นอนครับมาติปไม่พร้อมก็คงจะเป็นทางด้านของฟันไดกับ อิบราฮิมาโกดาเต้นะครับโดยที่มีโจโกเมสรออยู่ที่ข้างสนามด้วยวิงแบ็คขวาครับเทรนต์อาโนได้พักเต็มๆในเกม เอฟเอคัพกับนอริชซิตี้ก็กลับมาประจำการฝั่งซ้ายแอนดรูโรเบอร์สันเช่นกันครับก็จะกลับมาลงเหมือนเดิมกองกลางครับหมอปลาฟาบินโยจองแล้วหนึ่งตำแหน่งนะครับอีกหนึ่งตำแหน่งก็คงจะเป็นทางด้านของ จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับเอาเป็นว่าเคอร์ติสโจนส์กับเกต้าเนี่ยผมมองว่าอาจจะมีชื่อที่ซุมมานั่งสำรองแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าเจ็บมากเจ็บน้อยนะเพราะนั้น ฟาบินโยจองหนึ่งตำแหน่งจอร์แดนเฮนเดอร์สันจองอีกหนึ่งตำแหน่งอีกหนึ่งตำแหน่ง ก็ต้องไปวัดว่า เจ เค จะใส่อเล็กซ์ ออเลตแชมเบอร์เลนหรือ ฮาวิเอเลียตนะครับอ่าก็มีโอกาสที่จะใส่แชมเบอร์เลนเหมือนกันแม้ว่าเกม เอฟ เอ คัพล่าสุดจะผลงานแย่กว่าเพื่อน ในบรรดา สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงแชมเบอร์เลนแย่กว่าเพื่อนช่างเชื่อมเพราะนั้นเอาแบบนี้แล้วกันนะครับตรงกลางฟาบินโย ทางซ้าย เจ เค คงจะอืมแต่ก็ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยเห็น เราไม่ค่อยเห็น เจ เค โยก เฮนเดอร์สันไปเล่นเป็นตัว box to box ทางซ้ายนะครับ อ่าอันนี้ก็น่าคิดอันนี้ก็น่าคิดนะอาจจะเป็นเกต้าแซมลงมาก็ได้ นะแต่ไม่เป็นไรจัดตัวแบบนี้แหละเอาฟาบินโยลงตรงกลางเออไม่ใช่เออถูกแล้ว <laughs> ฟาบินโยตรงกลางทางซ้ายเป็นเฮนเดอร์สันทางขวาเป็นฮาวิเอเลียตเอาแบบนี้แล้วกันนะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดเคอร์ติสโจน พร้อมก็อาจจะเป็นเฮนโดทางขวาแล้วก็โจนหรือเกต้าลงทางซ้ายก็ประมาณนั้นส่วนแดนหน้านะครับฟิมิโน่ไม่พร้อมดิโก้โชต้ากลับมาแล้วนะครับจัดยังไง ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นแบบนี้ครับเกม กับเวสต์แฮมคืนนี้นะครับตรงกลางครับเป็นดิโก้โชต้าทางขวาเป็นซาร่าและทางซ้ายเป็นซาดิโอมาเน่ครับ ส่วนลุยดิอาส ดิวอริกี้มินามิโนะก็คงรอที่ซุ้มมานั่งสำรองเพราะดิอาสเองเนี่ย บางทีเราก็แอบห่วงนะครับคือเขาเล่นขยันเล่นทุ่มเทไล่ press ในแดนบนลงมาเชื่อมเกมบางทีเนี่ย แอนดรูว์โรเบอร์สันขยับขึ้นหน้าไปหลุยส์ดิอาซก็ลงต่ำมาซ้อนนะครับลักษณะแบบนี้คือเขาใช้พลังงานค่อนข้างเยอะหรือบางทีก็เลี้ยงตัดจากซ้ายไปขวาคือเข้าไปเชื่อมเกมตลอดเวลา ใช้พลังงานเยอะครับบางทีเราก็แอบหวั่นว่าเฮ้ยแม้ว่านายเพิ่งจะมาบางทีก็ soft ๆบ้างก็ได้ soft ๆบ้างก็ได้กลัวจะเจ็บไม่ใช่อะไรนะครับแล้วนักเตะอเมริกาใต้เราไม่รู้ว่าเล่นจากลีกโปรตุเกสมาเนี่ยกระดูกกระดูกจะเป็นยังไงนะครับเจอพรีเมียร์ลีกเข้าไปถ้าเจ็บมาเนี่ย แล้วถ้าเจอจังๆเข้าไปเจ็บยาวขึ้นมานี่ก็จบเห่เหมือนกันนะครับอ่าไอความฝันที่เด็กหงกระดีกระดาก็อาจจะต้องมืดมนอนธการลงไปอีกเพราะนั้นก็เป็นห่วงนะครับ เจ เค ก็น่าจะเลือกพักเนาะเพราะเดี๋ยวกลางสัปดาห์ก็มี ยู ซี แอล ให้เล่นนะครับมีเกมให้เล่นแน่นเอียดเลยแหละไม่ต้องกลัวนะครับเพราะนั้นก็เชื่อว่าน่าจะเป็นโจต้าซาร่าและซาดิโอมาเน่นะครับสามประสานแดนนาอ่ะเดี๋ยวคืนนี้ ลุ้นกันนะครับเที่ยงคืนครึ่งเจอกันแน่นอนครับช่วงภาคเสียงไทยสารอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพ่ออุ้ม Football Life นะครับทั้งทางเพจ Facebook และก็ทางช่อง YouTube นะจ๊ะสวัสดีครับ จวดครับพี่น้อง